ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับกันด้วยนะครับและในวันนี้เรามาอยู่ที่ค่าย Kingmaker กันนะผมด้วยทุน เก้าสิบ บาทนะในเว็บไซต์ เอส เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับในวันนี้นะครับผมผมจะมาสอนวิธีการเข้าไปเล่นเกมนะครับผมรูเล็ตนะที่มีชื่อว่า Europe Roulette นะครับผมในค่าย Kingmaker นะครับโอเคก็จะเป็นไงผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะ มา เกมนี้มีชื่อว่า European Roulette นะครับผมก็เป็นเกมรูเล็ตนะแบบปกตินะครับผมโอเคอุ้ยมีห้องให้เลือกอยู่ อู้มีห้องให้เลือกเยอะจัง โอเคมีอยู่แปดห้องนะครับผมอุ้ยอ่ะผมคลิกผมคลิกผิดนะทำไมกดคลิกขวามันเข้าห้องเฉยเลยโอเค อันนี้ก็มีให้เลือกอ้าว โอ้เขาลงเดิมพันกันไปแล้วนะครับผมมาผมไม่ได้เดิมพันนะโอเคตอนนี้ก็เดี๋ยวปล่อยไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเครอบนี้ออกดำยี่สิบเก้าอ่ะ มีใครแทงดำถูกไหมเนี่ย มีอุ้ยเหมือนมีคนแทงถูกนะครับผมโอเค โอเคก็วิธีการเล่นนะครับผมก็ยังคงเป็นตามกฎเกมรูเล็ตปกตินะต่อไปตรงนี้ครับผมก็จะเป็นอ่าโป๊กเบตตามปกตินะครับผม อันนี้ก็คือสถิติที่เคยออกมาเนาะ อ่ะโอเคอ๋อเปลี่ยนรูปแบบธีมได้นะผมว่าอยากได้รูปแบบการเห็นแบบไหนนะครับอ่ะผมขอเป็นแบบนี้แล้วกัน อ่ารอบที่แล้วเนี่ยออกดำไปใช่ไหมผมว่ารอบนี้น่าจะออกแดงนะโอเคเดี๋ยวผมขอแทงแดงก่อนแล้วกันส่วนใครที่มั่นใจนะครับผมว่าจะออกเลขอะไรนะก็สามารถแทงที่เลขตามนี้ได้นะครับผม โอเค มาลองดูครับอุ้ย เอาว่ะตรงนี้เป็นคูณห้าสิบแล้วผมถ้าเกิดออกอะ หรือว่ามันจะออกวะ กระเด้งไป ลงโอ้โหยี่แปดดำครับผมโอ้ไม่ได้ออกสีแดงนะออกสีแดงออกหลายรอบอยู่เนี่ย อ๋อโอเคเข้าใจแล้วทำไมถึงแดงทำไมถึงออกดำนะครับผมเพราะว่าแดงเคยออกไปหลายรอบอยู่นะ อืมรอบนี้ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะออกดำอีกนะครับผมอาจจะย้ำนะ โอเคงั้นรอบนี้เดี๋ยวผมแทงดำแล้วกันนะผมออกสักแทงสักยี่สิบแล้วกันนะครับ โอเค มา อืมลองแทงเผื่อได้ไหม อ่ายี่สิบสี่ดำออกไปแล้วเนาะเอาสัก ประมาณยี่แปดดำอ่า ไปแทงแล้วกันผมเอาสักแค่นี้พอ ผมไม่ได้มั่นใจขนาดที่แบบไปแทงเป็นเลขเป็นอะไรได้เนาะอุ้ยร้อยคูณร้อยเลยเหรอถ้าเกิดออกตรงนั้นน่ะ โอ้มีสิทธิ์อยู่นะเนี่ย มา อุ้ยออกยี่สิบสองดำครับผมผมแทงถูกนะแทงสีดำได้นะครับผมโอเค อุ้ยผมน่าจะแทงตรงนี้ด้วยนะครับผมเพื่อให้ได้แบบตรงแถวบริเวณนี้ได้ด้วยเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมกับเกมนะผมให้อ่าไม่ใช่ไฮโลดิกำลังจะพูดว่าไฮโลเป็นเกม European Roulette นะครับผมใครที่อยากลองนี่ก็สามารถมาเล่นกันได้นะ